สวัสดีครับ อาจารย์ล่ำครับ
ครับครับผมครับ
ครับมื้อนี้ที่นี่วิถีชาวบ้านหลักครับเปาเสียงข้านนะครับพี่น้องครับสองช่องได้มา ตาม แนวทางในการเสี่ยงโชคงวดวันที่ประจำวันที่16ธันวาคม2567นะครับครับอาจารย์ล่ำนะครับ
ครับครับ ครับ
พี่น้องครับเพิ่นฝันแม่นสองงวดติดเนาะคุณ
ครับก็ ครับสองงวดติดครับ
อาจารย์เนาะ ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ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 
ครับผม
ครับงวดแรกผมก็ เขาเจ้าก็ไปเอาต้นกล้วยเนาะ
ครับ
เอาต้นกล้วยผมก็ไปเฮ็ดโอ้ยนกบินแซวแซวเสียกบเสียหยังห้องแซวแซว
เออ
ก็ได้เลข221ครับ บาดนี้งวดสองมานี่ผมก็ฝัน ฝันว่าได้ไปไสเนาะมันก็จำได้แน่บ่ได้แน่
ครับ
ฝันบานก็ยังเขามาเขียนให้ล่ะเลข มันก็ได้916
โอ้ เขามาเขียนให้เลย
เออ9 961 เขาเขียนให้961เขาเขียนให้บาดนี้
ครับ
นี่ละงวดสิมานี่ผมไปเกี่ยวเขาบาดนี้ ผมไปเกี่ยวเขาให้เขาเจ้าเพิ่นว่า รถเกี่ยวลงบ่ได้ก็ไปเกี่ยวเขาให้แหน่ผมก็เลยไปเกี่ยว
ครับ
บาด เกี่ยวเขามาแล้วมานอนคืน เพิ่นก็ผู้เฒ่ามาหา
อืม
หล่าเอ้ยคือทุกข์คือยากแต่เพิ่นว่า ก็ได้มาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำผู้เดียวนะ หาข้าวหาน้ำมาให้พ่อกินแหน่เด้อ
โอ
พ่อสิบ้อกเลขพะนะ
โอ้ตอนนี้เป็นแนวความฝันเลยครับตัวนี้
นั่นล่ะ ครับสาเหตุมัน
ครับผม
ว่าพ่อสิบอกเลขบัดนี้ก็เลย ผมก็เลยรับปากว่าสิ หาข้าวหาน้ำให้กินมันถามไปหมดเด้
อืม
ว่าอยู่ไสอยู่ไสผมก็บอกเบิดว่าผมคนละเอียดอยู่หั่นอยู่นี่ว่า
ครับ
มันเคยบ้านแถวนี้ล่ะเพิ่นว่า แนวเพิ่นเว้าแต่เขมรนะ
อืม
บาดเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็เลยถามว่ามาแต่ไสคือเว้าลาวนะ
อืม
เว้าถามกันก่อนเด้
โอ้
ผู้เฒ่าผู้นั้น
สนทนากันก่อน
เออเจ้าของนานั่นล่ะ
โอ
มันก็มีศาลบักใหญ่อยู่หั่นบาดนี้
้
เป็นศาลบักใหญ่เลยเด้
โอ้ ครับ
บาดนี้ก็เลยโอ้ยลูกเอ้ยเพิ่นว่า ศาลหมู่บ้านเพิ่นน่ะ ข้าวน้ำเขาบ่ค่อยได้กินหามาให้กินเด้อเพิ่นว่า
โอ
เออ้
แล้วพ่อใหญ่สิบอกเลขเพิ่นว่า
เออ
บาดนี้คุยกันไปคุยมาผมก็บอกว่าอยู่หั่นอยู่นี่คุยมาแล้วบัดนี้ ว่า คันหาข้าวหาน้ำมาพ่อใหญ่กินกลับไปนี่ล่ะไปหามาให้กินเลย ข้าวน้ำมาเนี่ยพ่อใหญ่สิเขียนเลขให้เพิ่นว่าที่แรกว่าสิบอกเด้
เออ
บาดนี้คุยกันไปคุยกันมาบาดนี้ก็เลยเขียนให้บาดนี้
เออ
เขียนให้มันโตแดงจริงๆเลย
เตรียมตัวแดงกันเลย
ครับ นี่ล่ะเขียนเลข
อืม
174นี่ล่ะ
โอ้ครับพี่น้องครับ 174
ครับ ครับเขียน174บัดสองตัวนี่32
อืม 32ครับพี่น้องครับ
ครับเขียนให้ซ้ำนั่นล่ะ นั่นล่ะบาดนี้ผม
อืม
มานอนฝันบาดนี้ผม
หลังจากเพิ่นบอกเลขมาขามมาอีกคืนหนึ่ง
ครับ บอกเพิ่นบอกเลขแล้วบัดนี้ครับ
ครับ
เพิ่นบอกเพิ่นแล้วผมนอนบ่หลับเลยบัดนี้
นอนบ่หลับเลย
ผมลุกขึ้นเฮ็ดจังไดก็บ่หลับ
ครับ
บัดก็เลยมาเขียนไว้บัด
อา
มาเขียนไว้บัดเขียนกลับกันบัดนี้
หือ
มาเขียนตัวเพิ่นบอกมันเป็นตรงอยู่บัดนี้ มันมาบอกกับเจ้ามันกลับกันบัด นั่นล่ะ ตัวเพิ่นบอกแล้วมัน174นั่นล่ะ
อืม 174
ครับครับ32
อืมครับ
ตัวเพิ่นบอกแดงยังครึ่งเลยเด้ เพิ่นเขียนใส่กระดาษให้ผมเลย ผมก็บ่เคยเห็นว่าเพิ่นเขียนในพันนี้ นะ แต่เห็นแต่ฝันย่ำใดกับเพิ่นมีแต่ฝันว่าเขาบอกนะ อันนี้เขียนให้เป็นตัวเลย
อืม โอเคในเป็นโตเลย
ครับแดงจึงครึ่งเลยนี่
ครับถ้าเราฝันในลักษณะจั่งซี้
ผมว่าเขาเลยครับ
โอ
บาดผ้มก็เสี่ยงว่าเมื่อคืนนี่ผมไปย่
เออครับ
อพานนั่นครับ ย่อพานอยู่บอนเขาจะใส่หนังสือนะ
อืม
ย่อยกขึ้นผมย่างขึ้นไปย่อยกขึ้นผู้นึงปัญญางไว้น้ำผม บาดไม่ใกล้ผมมันยกบ่ไหวบาดนี่
เออมันหนัก
มันหนักมันทับหัวเขาเจ้าตายแก่แด่
ว้าย
ผมก็แล่นว่าสัญญาณเขาจับมัน พอดีลูกมาชุ่นกันเลยหัวเมีย
อืม
พระจันมันเขาจับผมว่าเลยตายเลยว่ะ
แสดงว่าอยู่แล้ว
ครับทับเอาตายแย่แด่
โอ้ครับ
นั่นแหละพันตัวนั่นแหละทับตายเลย เนี่ย นั่นแหละ
อืม
โอ้เรียกว่าผมว่าเขาเลยครับเด็ก
ครับผม ตามประสบการณ์เนาะ
ครับ
ถ้าฝันไว้นี่นี่จั่งใดก็เข้าอีก
ผมว่าเขาครับเขาอยู่
ครับ
ยังได้ยังฝันหลุดใส่เต็มเลยนะครับ ตายค่าทีผมเลยย่านว่าสัน
อ๋อ
ทั้งย่านทั้งแลนลงมา ฝันอยู่หันเลยบอลออกเรื่องกันนะว่าอนุสาวรีย์นะ
โอ้ครับ
ฝันแล้วก็ย่างยกขึ้นไป ยกขึ้นไปมันเสียกโลลงทับผู้อยู่ตารางมัน ถ้ามันทับหัวมันตายแย่เดียวเลยตายข่อยว่า
อืม
แล้วก็ย่านว่าสันแลนว่าสันแลนนอกจากอนุสาวรีย์เลย ว่าตำรวจตำแหน่งกันไล่ว่าสันก็เลยหูเมียก่อนนะครับ
อือ มัน เป็นความฝันหลังจาก
ครับก็สันมันถือจับเลยนะ
ปล่อยไปแล้วเนาะ เป็นความฝันที่หลังจากเราปล่อยตัวเลขไปแล้ว
นี่มันหูเมียก่อน ครับนั่นนะ
แล้วก็มาฝันเมื่อคืน
ครับเมื่อฟันเมื่อคืนนี่ผมเสียง้
โอ
นั่นนะเสียงว่าให้ขันมันที่เขาอีหลีก็ให้ฟันเห็นนั่นเห็นนี่ได้ผม
โอ้
ว่าฟันมันไปโยกพานขึ้นเลยนะ
ยกพานขึ้นมาเลย
โยกพานบอกว่าไงเลยได้บ้านี่ หนังสือก็บอกไงบ้านมันหลุดมือว่ะ ไปทับคนอยู่ตารางที่ตาย
เออ
โอ้ยทับหัวปีเลยเจ็บอ่ะ
อืม
นั่นนะ ตายเลยเลือดเต็มเลย
โอ๊ย
ผมว่าอยู่เลย
เลือดแดงจึ่งครึ่งเลย
อยู่เลยครับ
บัดบัดฝันตัวเลขก็แดงจึ่งครึ่งคือกัน
ครับเลขเพิ่นเขียนให้เลยครับ
โอ
เลขเพิ่นเขียนเป็นตัวเลยนี่
้ โอเคเป็นตัวแดงจึ่งครึ่งให้เลย
ครับเพิ่นเขียนใส่กระดาษให้ผมเลย
โอ้
เขียน174เลย
ป๊า
มาก็
ด
32เท่านั้นนะครับ
มันเป็นความฝันลักษณะคล้ายๆ2งวด3งวดที่ผ่านมา
ครับครับ
ที่ว่าเขาแต่
งวดที่ผ่านมาเนี่ย ผมฝันนี่แบบว่าเพิ่นมาบอก
เพิ่นมาบอกซื่อๆแต่บ่ได้เขียนให้
ครับบอกว่า6ไอ้โอ้ย961
โอ้โฮ
เห็นบ่อันนี้เพิ่นเขียนให้เลยเด้นี่
เพิ่นได้เขียนให้เลย
ครับเพิ่นให้ผมหาเขาหาน้ำไปเพิ่นกิน
แล้วงวดตรงที่เป็น221นี่ครับเป็นจังได
ครับผม 22221นี่ไปเอาต้นกล้วยครับ เพราะผมเอามีดผมสวดแล้วผมก็มีดแทงต้นกล้วย
ครับ
แทงปั๊บน้ำของกล้วยมันก็ไหลออก ผมก็เอามือไปลูบๆแล้วก็ถอดมีดออกมา
โอ้โห
ถอดมีดออกมาก็เห็นเลย221เลย
โอ้ตรงๆ3 ตัวเลย
บานนี้จักนกจักเขียดมาได้ใส่ห้องสวดส่วนนกก็บินว่อนอยู่นั่นแหละ
ตัวนี้คือความจริงเลย
ครับความจริงเลย
อ๋อบ่แม่นฝันเนาะตัวนี้เนาะ
เห็นเลยครับจะว่าเขาเจ้ายัน
โอ้โห
ป่านเขาเจ้าก็โทรมาหลายเที่ยอยู่แต่ว่าผมเอาไปมันไกลโพด
โอ้ เออ
มันบ่คุ้มค่าเมียนั่นล่ะเขาเจ้าถืออยู่แต่ว่าเขาเจ้าโอนมาให้1,000
อืม
กว่าบาท
เออ
โอ้ยบ่ไปดอกผมว่ามันซื้อจังไดก็ถือ
เออ
เพราะว่า 221ตรงๆนะ
อืม
แม่น
แม่นครับ จังไดงวดนี้อาจารย์ก็ถือว่ามั่นใจเต็มร้อยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ว่างวดนี้ แบบว่า ผู้เฒ่าเขียนให้เลยครับ
โอ
เขียน้แบบ174
ตัวเลขมันเป็นเลขไทยหรือเลขอาราบิกครับผม
174
เขียนเป็นตัวเลขตัวแบบเขมรเขาเจ้าเขียนนี่แหละตัวนี้แหละ
อืมเป็นเลขอาราบิกเนาะเลข
เขาเจ้าเขียนเลขเล่าวเขาบ่เปลี่ยนดอก
โอ้
174
ผู้เฒ่าแต่เก่านะ
ครับผม
ผู้เฒ่าแต่เก่าเพิ่นแถวนี้สิเขียนบ่เป็น
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับผม
เป็นผู้ชายครับ
เป็นผู้ชายเนาะ
คันผู้เฒ่าเล่าวคือผมนี่เขาสิเขียนตัวเล่าวเฮาเนี่ยนะ
บ่อันคนที่มาบอกอาจารย์เนี่ยนะเป็นผู้ชายบ่
นั่นล่ะเพิ่น เป็นผู้ชายครับผู้ชายผู้บักใหญ่
อืม อืม
ผู้บักใหญ่เลยว่าเขาเนี่ย
ปูขาวบ่
ผมก็บ่รู้จัก
<laughs>
แต่ว่าดำเปื้อๆเลย
โอ้ดำปื้อๆเลย
ว่าที่ตนมาเฮ็ดเวียกเกี่ยวข้าวผู้เดียว
อืม
แล้วพ่อใหญ่สิเขียนให้เพิ่นว่าข้อยคือน่านเขียนแท้ผมว่า
จังได๋ต้องอยู่แล้วเนาะ
ก็ ต้องหาข้าวหาน้ำให้พ่อใหญ่กินนะพ่อใหญ่หิวข้าวหิวน้ำเพิ่นว่า
อืม
ก็เลยเขียนเดมาผมตกใจเลยที่บัด
ครับ
เดมาเสียหนังสือแดงจึ่งครึ่งบัด
พื้นที่ที่ในความฝันนี่อยู่บริเวณแถว ในแถวตำบลเฮานี่บ่ครับเพิ่นจังได
บ่นี่ผมไปเกี่ยวเขานี่
เอ้านี่ที่
อยู่รอบ้านมดนี่
เอ้าบ่
ผมไปเกี่ยวเขาอีหลีเด้
โอ้หมายถึงว่าบ่แม่นฝันแต่ว่าไปเกี่ยวเขาอีหลี
ผมไปเกี่ยวเขาอีหลีบัดผมมาฝันบัด
แต่ก็อ๋อบัดกลับมาบ้านมาฝัน
ครับมาฝัน
อื
ว่าเป็นจังไดล่ะเขาเป็นแต่ทุกข์ถึงยากก็มาเกี่ยวเขาอยู่ผู้เดียวนะ
ม โอ้โฮ
ผมก็เกี่ยวอยู่ผู้เดียวทั้งแบกทั้งลุยน้ำ
นั่นที่นั่นนะเนี่ย
นั่นล่ะกลับมาก็เลยมาฝันว่า
โอ้
เพิ่นอยากกินข้าวกินน้ำครับอยากกินข้าวกินน้ำบัดนี้ก็เลย
เพิ่นเห็นเราเหนื่อยเนาะ อาจารย์เนาะ
หาข้าวหาน้ำมาพ่อใหญ่เด้อบ่ค่อยผู้ใดสนใจพ่อใหญ่เพิ่นว่า พ่อใหญ่สิบอกเลขเพิ่นว่า
อืม
ก็จังมาเขียนเลขให้ผมนี่ล่ะ
โอ้โฮ
เขียนนี่ล่ะ 174นี่แหละครับ
ขนคิงลุกยาวๆเลยครับพี่น้องครับ
174
ครับบาดนี้ก็
อืม
2ตัวนั่น32
32โอ้ย
ครับมีเท่านี้ล่ะ
จัดเด้อพี่น้องเด้อ
ผมบ่เคยฝันแบบนี้จักเที่ยฝันอยู่นะ นี่แดงเลยเด้อครับ
ฝัน ก็เป็นปกติธรรมดาแต่บ่เคยเห็นเขียนแดงจังซี้เนาะ
ครับนั่นล่ะ
โอ้
ยังว่าผมก็เห็นงวดนี้ล่ะว่าเขียนให้ผู้เฒ่าเขียนให้ ว่าที่ตัวเนี่ยเอาเขียนให้บักหลาเด้อเพิ่นว่า
ครับ
ยกขึ้นเนี่ยผมก็ตกใจเลยห่วย ตัวเลขคือสีแดงแท้ที่แรกผมว่าสิบ่เว้าเด้
โอ้
บาดนี้ ผมก็เลยบ้าต้องปล่อยไปหมดเลยผมว่า
ปล่อยไว้ในอดบ่ได้เนาะ
มันดังก็ดังไปเลยผมว่า
เออถ้าดังถ้ามันออกไปออกไปเลยเนาะ
ครับออกไปเลย
ครับ สำคัญมีหยัง
ครับก็มีเท่านั้นล่ะผมก็จังมาเสี่ยงเบิ่งนี่ล่ะ
ครับ
แต่ว่าฝันดี แต่ว่าคันผมบ่หูเมียก็ตำรวจจับได้ล่ะ เขาแล่นหนีตาย
โอ้ ถ้าถึกจับแฮงมั่นใจกว่าเก่าเนาะอาจารย์เนาะ
ครับเพราะมันหูเมียก่อน โอ้ยทับคนตาย
แค่นี้ก็ว่าทับคนตายก็อยู่แล้ว
ครับนี่ผมก็ว่าอยู่เลย
เลือดแดงจึ่งครึ่งเลยว่าซั่น
ครับตายทับแบบ ยังสี่เลยครับแต่
เอเล็บเซฟเลย
แบบเดียวไม่เห็นเลยนะ
<laughs> โอ้
แบบตายเลยนะ
เลือดแดงซะเลยเนาะ
ครับตายเลยมีแต่เลือดออกมาบัด
อยู่แล้ว
ยังว่าผมเสี่ยงเบิ่งผมว่าเลขตัวนี้อยู่นะ
ยังว่าอยู่แล้ว อืม
พอสักครั้งมีหยังถามอาจารย์นะ
มอง
ครับ แต่ความฝันก็มีเท่านั้นนะครับ
ครับผม
ก็บอกครับ
ก็ให้อาจารย์
ครับก็เบิ่งตัวเลขครับ
โชว์ตัวเลขกัน เบิ่งตัวเลขก่อน
นี่ครับเพิ่นเขียนให้ตัวนี้นะครับ เพิ่นเขียนให้ผมบ่ตัวดอกผมเว้าตามความจริงเลย
ครับ
ก็ยังว่าผมว่ามันปังๆเลยนะครับ
โอ้ แนวทางของอาจารย์ลำเนาะเลขฝันครับพี่น้องครับ
เลขฝันครับ
ประจำวันที่16ธันวาคม2567 3ตัวครับพี่น้องครับ174เป็นบ่อาจารย์
ครับครับครับ
แล้วก็32ครับพี่น้องครับ
ครับ
พี่น้องเต็มแคปเต็มแคปเลยเด้อพี่น้องครับ
ฝันเห็นแดงเคียงครึ่งไปนี่ผมว่าบ่เหลือแล้ว
เดี๋ยวให้อาจารย์เนี่ย
ครับ
ให้พรให้หยัง FC ได้ครับ
ครับก็ให้ มีเงินมีทองให้อยู่ดีมีแฮงครับ
เดี๋ยวลงก่อนครับ
ครับก็ให้
เอาตัวเลขลงก่อน
ร่ำๆรวยๆสู่ๆคนครับ
มาให้อาจารย์เอาตัวเลขลงก่อน
ให้ FC อยู่ดีสบายครับเด้อ ให้มันหมานเฮงๆปังๆครับ
ถ้า FC ท่านใดเขามา ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะอาจารย์เนาะ
ครับครับครับ
ก็ท่านใดกดไลค์กดแชร์ก็สิให้เขา3 ตัวตรงๆเนาะ
ครับ กดไลค์กดแชร์เพิ่นเด้อครับเด้อ
ให้เขา3ตัวตรงๆเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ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 
ครับที่นี่วิถีชาวบ้านแล้วก็เบาเชียงคานขอขอบคุณ
ครับ
อาจารย์ลำนะครับพี่น้องครับ
ครับครับ
2งวดติด ที่มาให้แนวทาง
ครับงวดที่3ครับ
งวดที่ 3เนาะ
งวดนี้เป็นงวดที่สาม
ครับผม
ที่มาให้แนวทางในการเสี่ยงโชค
เข้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
นะครับพี่น้องครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีคร
ฝันดีฝัน
ครับ
ับ
ดี
ครับครับขอให้พี่ร่ำรวยๆทุกคนครับ มีเงินทองไหลมาเทมาครับ